Everything is possible.
ฮะ ก็เสร็จสิ้นครับ ใส่กระดาษทิชชู่ สไตล์วินเทจ โอเคครับ สวัสดีครับ อยู่กับผมชัย ชัดเจนครับ คลิปนี้เรามา ทำขวดเหล้าให้เป็น กล่องใส่กระดาษทิชชู่กันดีกว่านะครับ หลังจากที่เราทำขวดเหล้าเป็นโคมไฟมา หลายชิ้นแล้ว วันนี้ผมมีไอเดียว่าขวดเหล้าที่สวยแบบนี้นะครับ เราน่าจะทำเป็นกล่องใส่กระดาษทิชชู่ได้นะครับ จะทำอย่างไรดี เดี๋ยวไปติดตามดูก็แล้วกันนะครับ ก่อนที่จะไปติดตามชมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อติดตามงานของชัย ชัดเจนด้วย นะครับไปเดี๋ยวเราไปดูกันว่าผมจะต้องใช้อุปกรณ์อะไรบ้างในการทำ ขวดเหล้าให้เป็นกล่องใส่กระดาษทิชชู่ อันดับแรกนะครับ เราจะต้องตัดขวด เหล้านะครับ เพื่อที่จะนำทิชชู่นะครับใส่เข้าไป การจะตัดขวดเหลี่ยมเนี่ยมันเป็นเรื่องยากนะครับ ถ้าขวดกลมเนี่ยมีหลาย ๆ ท่านนะครับทำไว้แล้วนะครับ ทั้งไฟทั้ง เครื่องตัดนะครับ แต่ขวดเหลี่ยมเนี่ยสิ่งที่ผมเคยทำให้ดูก็คือการใช้ ใบ นะครับใบตัดแบบนี้นะครับใบตัดเพชร ผมว่ามันชัวร์กว่า แล้วก็โอกาสที่ของจะเสียหายนะครับ หมายถึงว่าขวดเราจะเสียหายนั้น มีน้อยกว่านะครับ การที่เราจะใช้ไฟตัดนะครับ การใช้ไฟตัดนะครับ ถ้าเราลนไม่ถูกที่ทั้งน้ำร้อนหรือน้ำเย็นนะครับ มันอาจจะทำให้ แก้วหรือขวดตัวนี้ร้าวได้นะครับ แล้วเราต้องมานั่งขัดซึ่งเสียเวลานะครับ ผมจึงเลือกใช้วิธีการใช้ใบตัดเพชรตัด นะครับ วิธีการของผมก็คือเราจะต้องใช้สกอตเทปกระดาษนะครับเทปกระดาษแปะ เพื่อกัน ไม่ให้ ใบตัดเคลื่อนที่ในระหว่างที่เราตัด ครับ หลังจากที่เราได้ตัดนะครับ เรียบร้อยแล้วกดเหลี่ยม แล้วก็ขัด นะครับให้เรียบใช้กระดาษทราย ทีนี้ก็มาประกอบร่างนะครับ ประกอบร่าง กล่องใส่ทิชชู่เรานะครับ อุปกรณ์ ช่วยในการประกอบร่างก็จะมีบานพับ1ชุดนะครับบานพับ1ตัวแล้วก็ ขอสับ นะครับขอสับ ไว้สับ เพื่อล็อกฝานะครับ ตัวนี้สั่งมาจาก Lazada นะครับ น่าจะ ใช้ในการ สับพวกกระเป๋านะฮะ อุปกรณ์ที่เราจะใช้ในการติด บานพับอันนี้นะครับ เป็นน้ำยา ตัวนี้ก็สั่งมาจาก Lazada เหมือนกัน น้ำยา ที่เราต้องใช้กับแสงไฟนะครับ แสงอุลตราไวโอเลตนะครับ น้ำยาตัวนี้จะทำหน้าที่ในการประสานระหว่าง แก้ว กับ อันนี้เราไม่กับเหล็กนะครับ กับโลหะ กับโลหะ นะครับน้ำยาโดยที่มีตัวแสงอุลตราไวโอเลตในการที่จะช่วย ให้เกิดปฏิกิริยาแล้วก็ ประสานกันนะครับ เดี๋ยวเราลองมาลองใช้ดู หลังจากที่เราติดบานพับเรียบร้อยแล้วทีนี้เราก็จะมาติด ตัวปิดนะครับเป็นขอสับ ใช้วิธีการสับ ติดไว้ด้านหน้า เช่นเดิมใช้น้ำยากาว แห้งแล้วแข็งแล้วนะครับ เรียบร้อยนะครับ ชิ้นงานก็ เสร็จนะครับ ขวด สำหรับใส่ทิชชู่นะครับที่จริง นำไปใส่อย่างอื่นก็ได้นะครับ หัวใจหลักสำคัญก็คือ อุปกรณ์ที่เราใช้เชื่อมติดนะครับไม่ว่าจะเป็นบานพับหรือเป็นตัวขอสับครับ เปิดแล้วก็ใส่อย่างอื่นนะครับจะเป็นลูกอมหรือ เก็บที่เก็บของอะไรก็ได้นะครับ สวยงามนะครับ ถ้าจะให้ดี ก็เอาเคลียร์แลกเกอร์นะครับ พ่นอีกสักนิดหนึ่งนะครับเพื่อเคลือบกระดาษ ไม่ให้กระดาษลอกง่ายๆนะครับ แลกเกอร์สีขาวๆนะครับเราเรียก clear lacquer นะครับ ทีนี้เจตนารมณ์ผมตั้งแต่ต้นแล้วนะครับว่าผมจะทำเป็นที่ใส่กระดาษทิชชู่นะครับ ฮะก็เสร็จสิ้นนะครับ ที่ใส่กระดาษทิชชู่ในสไตล์วินเทจ นะฮะ โอเคนะครับ เพื่อนๆสนใจก็ลองไป คิดนะครับลองไปทำดูนะครับ สิ่งที่จะแนะนำในการติดนะครับ นั่นคือกาว ที่ใช้แสงอุลตราไวโอเลตนะครับแสงม่วงนะครับ กาวตัวนี้จะอยู่ในภาชนะสีดำนะครับไม่โดนแสงข้างนอกนะครับแต่เมื่อไหร่ที่ออกมาแล้วนะครับเราก็จะต้องทาลง วัตถุนะครับ ใช้ติดแก้วกับแก้วหรือ โลหะกับแก้วก็ได้นะครับ ค่อนข้างแน่นนะฮะ แล้วก็ แข็งแรงนะครับ เวลาเราติดนะครับก็หยอดลงไปแล้วก็ใช้ ไฟฉายที่มีแสงสีม่วงนะครับ จี้ลงไปที่วัตถุ ที่เราติดกาวไว้นะครับประมาณ2นาทีนะครับกาวก็จะแห้ง นะครับ โอเคถ้าสนใจก็สั่งซื้อได้ทาง Lazada มีนะครับของนำเข้าจากเมืองจีนนะครับ ใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อติดตามงานของชัย ชัดเจนด้วยนะครับ คลิปหน้าเราจะมีอะไรดีๆมาฝากอีกนะครับ วันนี้คงลากันก่อน สวัสดีครับ